สำหรับนักชิลๆนักดื่มนะครับ ที่อยากมาเที่ยวทะเลพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ในช่วงวันหยุดนะครับ ผมแนะนำอีกที่ก็คือปราณบุรี บางคนอยากได้บรรยากาศแบบธรรมชาติจริงๆ มาเงียบสงบมานั่งดื่มมาพักผ่อนมาเห็นธรรมชาติของทะเลนะครับ ในบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะครับ เช้าไปเย็นกลับได้นะครับ ผมก็แนะนำให้ปราณบุรีนะครับ แถวเลยหัวหินมาหน่อยหนึ่งนะครับ หรือสามร้อยยอดย่านนี้ก็จะมีชายหาดที่เงียบสงบดี ห้องพักรีสอร์ทก็ไม่แพงเยอะในวันธรรมดานะครับ วันพักผ่อนแบบนี้ในบรรยากาศชิลๆแบบนี้นะครับ ร่มรื่นนะครับ ในร้านกันเอง บริเวณที่ผมนั่งอยู่ในชายหาดนี้ก็มีร้านอาหารอิ่มอกอิ่มใจนะครับ ในปราณบุรีหรือบริเวณชายหาดเขากะโหลก บริเวณนี้ใกล้กรุงเทพเช้าไปเย็นกลับได้นะครับ วันหยุดพักผ่อนแบบนี้นะครับ ไปชะองชะอำนะครับ ไปหัวหินรถเยอะมาก คนเยอะมากนะครับ และผลสุดท้ายผมก็มาลงกันที่ปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ชายหาดนะครับ อยู่ที่ชายหาด เขา กะโหลกนะครับ บริเวณหาดนี้เรียบง่ายสงบ คนเยอะพอสมควรนะครับ ไม่จุ้นจ้าน ไม่เยอะจนเกินไป รถพอดี วิวถ่ายรูปก็สุดยอดนะครับ ในบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะครับ ผมก็มาแนะนำที่ปราณบุรีนะครับ เขากะโหลก หาดทรายเขากะโหลกนะครับ และผมก็มีบรรยากาศมาฝากฝากกันนะครับนะมาเที่ยวกันที่ปราณบุรี คุณพี่ก็พักผ่อนหย่อนใจนะครับนะ ในบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้ บางคนชอบตกปลานะครับ ก็มาหย่อนเบ็ดได้นะครับ ในเลียบชายหาดมีที่ให้จอดรถวิวได้ความรู้สึกที่ดีนะครับ ในวันหยุดอิ่มเอิบเติมพลัง ก่อนทำงานในวันต่อไปนะครับ ในวันดีๆแบบนี้ ก็เป็นสถานที่เที่ยวไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะครับนะจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม ถ้าสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในบรรยากาศที่อิ่มเอิบแบบนี้นะครับ นี่คนพามาครับ โชเฟอร์ตื่นแล้ว นี่โชเฟอร์ผมโอ้ยเห็นชัดๆอ่าดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับดูพระอาทิตย์ขึ้น นั่งชมกันบรรยากาศพระอาทิตย์ขึ้น บนทะเลในวันปีใหม่ดีๆแบบนี้นะครับ สองพันห้าร้อย หกสิบห้า วันที่บันทึกภาพนี้วันที่วันที่ สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาชมบรรยากาศท้องทะเล ชาวเร่เด้อชาวเร่เด้อเสร็จแล้วถึงจะไปทำงานต่อฝากบรรยากาศแบบนี้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับที่ปราณบุรีที่ปราณบุรี
Wow. Okay.
ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ขึ้นนะครับนะเราเดินไปพักผ่อนไป เออบรรยากาศร่มรื่นปราณบุรีครับปราณบุรี ปีนี้ได้มาสมใจแล้ว ตอนนี้อยู่เลียบชายหาด เขาสามยอดนะครับ นี่เราจะเห็นนักท่องเที่ยวหลายคนนะครับมาถ่ายบรรยากาศในช่วงเช้าแบบนี้ ในบรรยากาศร่มรื่นโอ้โหเดินตามมาด้านหน้านี้จะเป็นโขดหินนะครับนะ โอ้ยทอดยาวเนื่องจากว่าคลื่นแรงมากในนี่เราก็จะเห็นนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันนะครับนะนี่เลยนี่โขดหินนะครับมุมนี้ถ้าอยากเที่ยวชายหาดก็ขับเลยไปอีกนิดนึงจากเอ่อ เขาสามยอดนะครับไปก็จะเจอ ไปก็จะเจอหาด เขากะโหลกนะครับ คุณพี่เขาก็ถ่ายรูปภาพวิวสวยๆในบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้ในบรรยากาศธรรมชาติ สบายสบายวันหยุดขัตฤกษ์แบบนี้มาเที่ยวเขาสามยอด เที่ยวชายหาด เขา กะโหลก นั่งกินนั่งเที่ยวชมวิวริมชายหาดครับวันนี้วันสบายๆนะครับช่วงเทศกาลวันหยุดพาเพื่อนๆทุกคนมาชมบรรยากาศดีๆนะครับเช็คอินกันที่นี่มาเที่ยวกันที่นี่ลุงจำมั่มพามา ไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่จุดแวะ นะครับของชาวประมงขายของทะเลนะครับ บริเวณนี้ เรามาแวะกันที่นี่นะครับ จุดพักซื้อของทะเล เขากะโหลกนะครับ บริเวณชายหาดนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย บนเอ่อข้างเขา กะโหลกนะครับที่เป็นชุมชน ชาวเล ชาวประมงนะครับ แล้วก็มีตลาด เขากะโหลกนะครับข้างๆกันนะครับนะจุดแวะเวียนผ่านขากลับเลยนะครับขากลับ ปลาหมึกสดๆปูสดๆ
ดูได้นะคะปลากุเลาสดๆค่ะ
คุณพี่เขาเรียกอะไรนะ
เน้นเนื้อมะพร้าว มะพร้าวอ่อนย่างค่ะ
มะพร้าวอ่อนย่างอ๋อที่เขา
จ้าเน้นเน้น เขาก็โลค่ะ
อ๋อ
เนี่ยค่ะพี่ลองชิมก่อนก็ได้ค่ะ
อ๋อ
ร้อนนะคะ
ลองชิมดูครับลองชิมดู
แป้งมันแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียวค่ะ
ขออนุญาตถอดแมสนะครับ เนื้อมะพร้าวอ่อน
จ้าเน้นเนื้อค่ะเน้นเนื้อ
วันนี้ผมมาชิมชิมมะพร้าวอ่อนย่างนะครับที่เขากะโหลกนะครับนี่เลยมาอุดหนุนคุณพี่ ชิมกันก่อนแซ่บอีหลีบอ
แต่ใช้น้ำมะพร้าวนะคะไม่ใช้น้ำเปล่าค่ะ ใช้น้ำมะพร้าวผสมนะคะ
หอม ห้าบาทนะครับนะ
ห้าบาท
มาหาดเขากะโหลกหรือมาแถวเขากะโหลกนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนป้านะครับ
ป้าอู๊ดเขาก็โลกค่ะ มีขายเจ้าเดียวค่ะ ไปทั่วแดนไม่เจอค่ะไม่เจอที่เจ้าเดียวเลยค่ะ
มะพร้าวอ่อนย่างนะครับที่เขากะโหลกนะครับหาดชายหาดแห่งนี้นะครับนะมาอุดหนุนได้นะครับ
ค่ะมะพร้าวอ่อนย่าง
มีเจ้าเดียวเขาบอกมีเจ้าเดียวนะครับหลายเจ้าโดนไล่ออกหมด
เจ้าเดียวค่ะ
<laughs>
ไม่ค่ะไม่ไม่ไล่ค่ะ
ไม่ให้ขายให้ขายเจ้าเดียวนะครับที่นี่นะครับ
ไม่ถ้าทำไม่ถูกสูตร
ทำไม่ถูกสูตรนะครับไม่ให้ขายให้ขายคนเดียวเพราะว่าเจ้านี้อร่อยจริงๆนะครับมาที่นี่ต้องมากินเจ้านี้เจ้าเดียวนะครับ
ป้าอู๊ดเจ้าเดียวค่ะ
ป้าอู๊ดนะครับเขาบอกป้าอู๊ด มาแล้วอย่าลืมเด้อย่างกันไม่ทันนะครับต่อคิวยาว
เอาไหม
เนื้อมะพร้าวอ่อนนะครับเนื้อมะพร้าวอ่อน
ขอบคุณนะคะ เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ
นี่วิธีทำนะครับวิธีทำ ใส่อะไรมั่งอ่ะเนื้อมะพร้าวกับ
ใส่แป้งนิดหน่อยค่ะ
สูตรความลับนะครับไม่เปิดเผย
เปิดเผยค่ะ ไปทำก็ได้ทุกคนละค่ะ
มะพร้าวอ่อน
จ้าใช้น้ำมะพร้าวนะคะ และน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ
เข้าคิวยาวเลยนะครับ เข้าคิวยาวเลย วิ่งกันไม่ทันนะครับ มีเจ้าเดียวของป้าอู๊ดนะครับ ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะอุดหนุนเด้อ ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปต่อนะครับ เดี๋ยวไปต่อ ทางผ่านเดี๋ยวเจออะไรดีๆ เดี๋ยวเรามาเสนอกันที่ปราณบุรีนะครับ มาครั้งแรกในชีวิต เราก็อยู่กันที่ เขากะโหลกนะครับ เขากะโหลก หาดชายเขากะโหลก ตอนนี้ช่วงวันนี้วันที่สองเราจะอยู่อีกด้านหนึ่งของเขากะโหลกนะครับ ในบรรยากาศร่มรื่น ในวันนี้นะครับ นำ บรรยากาศมาฝากเพื่อนๆกันทุกคนนะครับ เก้าโมงนะครับ เก้าโมงเช้าของวันที่สองนะครับ ของนักท่องเที่ยวที่มาชิลๆมาเล่นมาชมวิวมาเล่นน้ำกัน จุดท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับ ผ่านไปผ่านมามีอะไรดีๆก็มาแบ่งปันกันนะครับ จุดคัดกรองนะครับ จุดคัดกรอง น่ามีคนอาบแดดด้วย นี่เลยพักผ่อนหย่อนใจ ก่อนจะจบคลิปนี้นะครับ ในเที่ยวคลิปเที่ยวปราณบุรีนะครับ ก็ ถ้ามีที่ไหนน่าเที่ยวนะครับ ผมก็จะเอามาแนะนำกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในคลิปเล็กๆแบบนี้ของฝากของผมในช่วงวันปีใหม่ ในบรรยากาศร่มรื่นนั่งชิลๆแบบนี้ อะไรดีๆ เดี๋ยวจะนำมาเสนอให้เพื่อนๆทุกคนได้รู้ได้ไปเที่ยวด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ